โครงการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารงานส่งเสริมการเกษตร ปีงบประมาณ 2564 กิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร Press Tour กระท้อนตะลุงของดี GI จังหวัดลพบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี ดำเนินการจัดทำโครงการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารงานส่งเสริมการเกษตร ปีงบประมาณ 2564 โดยเน้นการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในรูปแบบการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ การทำงานเชิงบูรณาการและสร้างเครือข่าย การเชื่อมโยงการตลาด การตลาดนำการผลิต เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกร และส่งเสริมให้เกษตรกรบริหารจัดการปัจจัยการผลิตอย่างสมดุลและยั่งยืน จึงได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร Press Tour กระท้อนตะลุงของดี GI จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ การจำหน่ายกระท้อนให้แก่เกษตรกร โดยเชิญสื่อมวลชนจาก 10 สำนักข่าวเข้าร่วม ในวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ณ สวนสมบูรณ์ หมู่ที่ 8 ตำบลตะลุง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีมีเกษตรกรผู้ปลูกกระท้อนจำนวน 154 ราย มีพื้นที่ปลูกกระท้อนทั้งหมด 419 ไร่ อยู่ใน 3 ตำบลของอำเภอเมืองลพบุรี ได้แก่ ตำบลตะลุง ตำบลงิ้วลาย ตำบลโพเก้าต้น โดยได้รับการรับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ในชื่อกระท้อนตะลุง จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเอกลักษณ์ของกระท้อนตะลุงเกิดจากลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่น้ำไหลทรายมูล โดยแม่น้ำลพบุรีจะพัดพาเอาตะกอนอินทรีย์วัตถุที่อุดมสมบูรณ์มาสะสมในพื้นที่ดังกล่าว เหมาะสมกับการผลิตกระท้อนคุณภาพดี โดยจะแตกต่างจากแหล่งอื่นๆตรงที่เปลือกบาง เนื้อและปุยเมล็ดค่อนข้างแห้งและนุ่ม มีรสชาติหวาน และไม่มีรสฝาด มีค่าความหวานอยู่ในช่วง 9-16 องศาบริกซ์ สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี ร่วมกับหน่วยงานภาคี ผลักดันให้เกิดการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตั้งแต่ปี 2559 จนได้รับการรับรองในปี 2561 มีเกษตรกรผ่านการรับรองจำนวน 92 ราย ในพื้นที่ 315 ไร่ โดยประกอบด้วย 5 สายพันธุ์ ได้แก่ พันธุ์ปุยฝ้าย พันธุ์อีล่า พันธุ์ทับทิม พันธุ์นิ่มนวล และพันธุ์กำมะหยี่เท่านั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดได้จัดทำช่องทางการประชาสัมพันธ์ โดยผ่านสื่อต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ และในเว็บไซต์ตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com ของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้สนับสนุนกล่องลังกระดาษสำหรับบรรจุกระท้อนจำนวน 300 ใบ และยังได้ติดต่อประสานงานหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการช่วยเหลือในการจำหน่ายผลผลิต นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลพบุรี ได้เป็นที่ปรึกษาในด้านการผลิตกระท้อนคุณภาพดี การดูแลป้องกันกำจัดศัตรูพืช ตลอดจนการแปรรูปผลผลิตกระท้อนอีกด้วย